Comp นี้โดน buff มาใน patch ล่าสุดรีบเล่นแล้วเอาไปไต่ rank กันรัวๆครับกับ comp นี้ Wraith Sniper Star Guardian ครับความเก่งของ comp นี้ก็คือเราจะเล่น Wraith คู่กับ Sniper เพื่อให้จินและวารัสทำ damage ได้เยอะๆแล้วไอ Shadow Realm ที่โดน buff มาเนี่ยจะจิ้วปิด damage ให้เราส่วนแผงหน้าเราจะเล่นเป็นปั๊ปปี้คู่แซกและ Neeko คู่เคซันเต้ซึ่งทั้งสองตัวได้ buff มาจากสาย Star Guardian มาหมาดๆเหมือนกันเล่นยังไงไปดูกันให้จบคลิปครับเริ่มเกมมาผมเปิดเหมือน comp Malphite Sniper แต่เนื่องจาก augment แรกนั้นเป็นรุ้งผมจึงหยิบ Going Long มาเพื่อปั๊มเลเวลไปเล่นตัวแพงๆแทนแล้วขึ้นเลเวล5ทันทีใส่ผลปีศาจให้จินแล้วทำ Sunfire แบกต้นเกมไปก่อน2-3ผมขึ้นเลเวล6เพื่อรักษา win streak แล้วเติมตัวตามสายที่ขาดรอบกงล้อวิ่งไปหยิบถุงมือแล้วทำ Infinity Edge ให้จินเพราะเราจะโยกไปใส่วารัสตอน late game 2-7ผมขึ้นเลเวล7เพื่อเพิ่มโอกาสเจอตัวแพงในร้านค้านี่ไงเจอแซกเลยตัวนี้แพงจริงบาทเดียว augment อันที่ 2 ผมจะเลือกเป็นอันที่ให้ item เพื่อการันตีว่าผมจะมีของพอให้ carry รองอย่างจริง3-5ผมอัพเลเวล8แล้วเล่นเป็น4 Sniper แล้ว4-1ผมฟลุกได้วารัสหวานเจี๊ยบปรับบอร์ดเป็น4 Wraith 4 Sniper ซะเลยแรงบลาดูดีข้างหลังตายก่อนข้างหน้าอีกอะแต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงผมซนไปกด Call to Chaos ด้วยแล้วเสือกได้ตามมา5อันที่หายแล้วครับท่านผู้ชมฝากคอมเมนต์แล้วก็ติดตามกูทีผมรวบรวมสติแล้วใส่ตราที่พอใช้ได้ไปก่อนส่วนตรา Battle Academia ผมทุบแน่พอดึงสติกลับมาได้ผมก็คิดออกเว้ยผมต้องใช้เคนเนนมาเชื่อม Supreme Cell กับ Protector และใช้เคลมาเชื่อม Wraith กับ Duelist แต่กูขายหมดแล้วช่างแม่งโลหะที่เลเวล9นี่แหละ5-1ผมเจอทั้ง2ตัวโคตรโชคดีแล้วปรับบอร์ดมาเป็น6 Wraith 4 Protector ทุบตรา Battle Academia ได้ Supreme Cell มาเพิ่มใส่ของให้ครบแค่นี้ก็ไม่มีใครไหวกับเราละฟินเวอร์ตัวแตกกันกระจายอย่าลืมไปรับรางวัลจาก GSOT Pass ไปเปิดกาชาโยเน่กันแบบฟรีๆด้วยล่ะ